ว้าย แม่ยายจัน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 
โอ้ย มาเอิญแม่ก็ดอกกระเดียแถวบ้าจ้องไปเอิญใส่สงกรานในตีซื้อกูนั่น
อ่ะคอยตื่นเต้นเนาะ
มึงเตือเต้นเฮ็ดหยัง
ว่าจะเป็นซื้อจันยังเป็นซื้อเฉยให้
เอามึงที่กูซื้อหยังสนะ
ซื้อเหรียญเจ้าซื้อหยัง
กูเปลี่ยนไม่เนาะ
เออซื้อหยัง
ซื้อการ์ตูนก็ได้แต่จักตาหัก
ซื้อการ์ตูนเตี่ยเอออีการ์ตูน
เออ เอา
มึงมานี่กูเจอลูกชายเมือง
ลูกชายกูอยู่ไหนมึงตามไปที่อีแพงเค้ก
ลูกชายเมืองไปเอากับชะนีหีโกง
เจ้า แม่ไอ้มา
โอ้ย มันอยู่ไหน
ชะนีหีโกงอยู่ข้างเบิก
ปฏิโท
มึงไปเบิงมึงไปเบิงมึงไปเบิงเอ้ย
บักแม่ง ปาดบ่แม่กูศูนย์เล็กน้อยถึงปานกลางละตี
โอ้ย
กูจะตบนี่หมูกูจูอยู่พุ่นซะได้ล่ะ
ดูสิดู
กูบอกไปลองลำโรงเรียนมึงมาจีบสาวอยู่นี่สตี
เออ
โอ้ กูเบื้องหน้าก็อีมียิงมันไผ กูว่าแล้ว
ผู้ใดผู้ใด
ลูกอีแอวคุมวัด
มันซื้อหยังมันซื้อหยัง
อีแต้ว
อีแต้ว
บ่แม่นแม่ข่อยบ่ได้ซื้อแอล
แม่มึงซื้อหยังสั่น
บ่บอกว่าซื้อนง
เฮ้ย บ่บอกแล้วตีนี่
ปฏิโท
เหอ
กูส่งไปโรงแรมโรงเรียนมึงมาจีบกันนี่อย่างอยู่นี่มาร้องเพลงอย่างอยู่นี่มึงก็หูอยู่แต่ว่ากูมามักหมอลำหมอลำนั่นมึงมาเฮ็ดหยัง
แม่ครับ
ลูกมึงจะไปเป็นพระเอกอยู่ระเบียบ
โอ้ยอย่าเบ้าถอดระเบียบแต่นี่จะซื้อคณะกูกับปุ่นทองอยู่
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
โอ้ยเป็นหมอลองหมอลำมึงมามันเลี้ยงกุ้มสติมึงมามันเลี้ยงเฮาไงสติขันบ่เหตุการณ์เหตุงานนั่นน่ะ
เอาคนรวยเขาก็หลายอยู่ได้ล่ะ
รวยกะสร้างถรวยแต่สู้พระเอกนั่นน่ะ
ชุดตลกเด้
พวกก็กูเนี่ย
แต้ว กลับบ้านก่อนไป เดี๋ยวไอ้ขอบอกกับแม่ก่อน
เอาจังซั่นติอ้าย
เออ เออเออเออกลับก่อนอีบ่สวยมึงใส่มาอย่างชุดขาวนั่นน่ะ
แม่ครับ
ไม่หยัง
แม่นขอโทษครับแม่
ขอโทษกูเฮ็ดหยัง
เออ
แม่นกับมักหมอลำอีหลีแม่ครับ
เออ
กูบอกแกเทียละแมนไปโรงแรมโรงเรียนหาเงินให้ไปเรียนหนังสอกหนังสือมึงไปซื้อมาหาพ่อมึงตีซีดีน่ะนะ
ซีดีอีหยัง
โอ้ยซื้อก็ไปซื้อตั้งแต่ระเบียบวาทศิลป์เปิดขึ้นหมุนจุลุยจุลุยอยู่ EBS แม่
เอากระยุกนั่นมันอีวีเอสเนาะ
มึงคือว่าซื้ออันนั้นนี่
อันไหนอีก
ไม่ไงนะตีลังกาทั่วเบาฮัลโหลแจ้งเหตุค่าน่ะนะ
อันนั้นมันนกน้อยตอนนั้นน่ะ
มึงมากหลายปานนันสติ
ชีวิตจิตใจเขา
แม่นมาครับแม่
เออ
แม่นฝันอยากเป็นพระเอกหมอลำแม่ครับแม่
โอ้ยเศร้าเนี่ยกลับไปเรียนเดี๋ยวนี้
เออ
เรียนให้มันจบ ไปโรงเรียน
เออ
คันกูหัวมึงไปท่องก่อนล่ำอีกมึงเดี๋ยว
เดี๋ยวหยังอีก
มึงกับกูตัดแม่ตัดลูกกันเลย
ป๊า
ครับแม่
ดปานนันตีเอ้ย บุ้ยเย้ยเอ้ยเจ้าตัดขาดลูกเจ้าลูกแบบอยากเป็นหมอลำนี่ตี
กูบ่มักแม่ตับ
ความสวนนี่บ่มีไผทอมึงเลย
กูบ่มักก็ยังว่าหมอลำนี่กูบ่เคยมักจ้าเทียกันยังว่า
เอาเป็นหยังคือบ่มักหมอลำ
เอาบ่มักจังไดเนาะมึงว่า
เป็นหยัง
ก็ยอดไปหมอลำนี่ตัวผู้ชายขี่เหล่าลุ่มคมขืนกูกูจังไดมันน่ะนะ
ว่าสักข่อยบ่อยากเป็นน้ำดอกสนะ
มึงก็ขึ้นไปอยู่สูงแท้
เอาขยันข่อยบ่เกิงเจ้า
ตับ
เออ
มึงว่าลูกกูมักหมอลำนี่มึงว่ากูร้องหมอลำได้บ่ฮือ
เอาสิมาลองจังไหนว่าลูกแล้วเจ้าของสิมาลองจังไหนที่เนี่ย
แต่ว่ากูได้ยินมันร้องกูก็จื้อได้ทุกความอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยนี่บ่ว่าอีเขาอีเหนาเป็นเอง
ตับ
เออ
ลูกบ่อยู่หรอกกูคือซึมแก่จะก่อนก็น่าวะเนาะ
อยาก โอ้ยเจ้าอยากเป็นหมอลำตีเอ้ย
กูบ่ได้อยากเป็น
เป็นหยัง
กูบ่มักจักแท้แต่ว่ากูอยากร้องซื่อๆ
เอาจากก่อนเนี่ยเป็นหยังล่ะ
นักดนตรีที่รัก
เออ
เอ้า โอ้ยโสตะกันเนาะผัวก็ได้
เออ
ปาดอีตับ
อ่ะเออ
เฮาประสาน
ขออภัยเด้อกูเชียงหลายกูเลยถอด
เสียงกันนักสันมาเลิศแท้เนาะ
มวนเด้ออีนี่
แต่ว่ามึงสัญญากับกูเด้อ
ว่า
คันมาล่ำวงใดวงไงวงน้อยก็สร้างเปิดวงใหม่มึงอย่าไปสมัครเด็ดขาด
กูไปสมัครกูสร้างหมอลำ
กูก็สร้างหมอลำคือกัน
มึงหูบ้ากูคือสร้าง
เป็นอย่าง
มันหาหมองขี่ยาก
อีปอบมึงหาหมองขี่ยากอย่างเดี๋ยวนี้มันแห่งเป็นคักก็หาหมองขี่ยาก
ที่มันเป็นอย่างอีก
โอ้ยซุ่มพระเอกหมอลำมีแต่ผู้หนาเนียน
เอามันคือแนน
ๆว่าเนียนจะได้เนาะว่าไปหาฉีดหมอกระเป๋าหันดี
ผู้ใดเป็นหมอ
อย่าปากดังกูนี่ละ
ไว้ มึงนี่มักผิดกฎหมายเนาะ
เอาแท็กซี่
เอาจังไหน
มากูจะพาไปจอบเบิ้งบอกแม่นหามันไปลองหมอลำอีก
โอเคมึงไปทางพุ่นเด้อกูไปทางพี่
เออเอาแท็กซี่ซะ
เอาจังไหน
เออตกลงตามที่มึงว่ามึงไปทั้งพี่กูจะไปทั้งพุ่น
กูไปทางพุทธ
ฮะ
กูไปทางพุ่น
เออตีไปพร้อมกันละสันมา
อีหาเมื่อทางเดียวกัน
สาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำตาพอหนุ่มอุบลไม่ มา เดี๋ยวทำนี่ตี โอ้ย กูจะจ้างสุมัญญังกันเลยทำนี่หนึ่ง เอาไหมดู ขึ้นอินโทรดู1 2 3อุ้ยมาเล่นมวนเถอะนะ
ไอ้แม่ขอท่านได้เล่นอยู่
ได้ปะได้ดิว่องผัวกู เอา1 2 3เรียน มึงจะเดาแห้งหลายเพ่งซ่าน่ะนะเดาค่อยๆ เขามาจ้างให้เนาะ สาววาลินวันนี้ ต้องกินน้ำตา พนุ่มอุบลไม่มา แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วพอ กูรู้ทันไม่ได้แดกกูหรอก เอาสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านกันแล้วกันค่ะบ้านพระเอกแมนหมอลำขวัญใจแฟนๆน้องแมนจักรพันธ์นะคะ ได้สดครั้งแรกค่ะขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนกันแล้วกันค่ะดีใจหลายมือนี่ ดีใจว่าอีกบ
ดี ดีดีดีใจ
ดีใจแม่ดีใจแห้งมานี่
ดีใจดีใจดีใจ
หัวเห็ดว่องแม่ดีใจบ่ย่างคัก
ผัวจักปีแล้วคะคุณแม่คะ
เฮ้อ เอียง
ผัวเจ้าไหนมาจักปีแล้วอยู่น้ำกันนะนะ
60 ปี
นั่นกูว่าแล้ว
แต่ว่าแม่แล้วนี่แม่35
จะไปอยู่น้ำกัน6 ปีได้จังไหน
บวกกัน
อ๋อ
ยังโง่อะไรขนาดไหนบอกกันเลยกันนะ
หนูขอโทษค่ะ
เมื่อนี้เปิดมารับไม้วงไม้รับสมัครนางเอกพระเอกหลายหลาย
อ๋อ
คนกระทบมานู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่แล้วก็นี่นู่นนั่นนั่นก็นั่นนู่นนี่
อ๋อ
เอามึงวางไม่อยู่มาไปใส่อีโจไปใส่
นั่นอีฮาโจมันนั่นมาสิมาน้ำหมูอีฮาหนาหางอีฮาหนางำ
มันมาม่าเป็นบ่
เจ้าสิว่ามันมาบ่บัดนี้
มันมาม่าล่ะกูบอกหลายเทียแล้วว่ามาม่า
ฉันว่ามันมาค่ะฉันเอิญมาแล้ว
มันอยู่ใส่
อีไฟ เอ้ยไฟ จอ ออกมาแล้วจอย มันมาแล้วค่ะ
อยู่ใส่อีโจ
นี่ อีห้าหนาหักอีห้าหนางำ
โจ โจ
น้ำบ้านน้ำเน่าเลย
เบิ่งไปเบิ่งมามาคืออีไมพัชรีแท้
บอกว่าขึ้นมาไงเก่งหลายคน
เฮ้อ พี่น้องทั้งบ้านเมืองซอยฉันเนี่ยค่ะ คืออีโจอีคืออีไมพัชรี วิไตหา อู้
มึงเบิ่งหน้าเอิกมันดู
นายเอิกโอ้นมมันใหญ่แต่โอ้ปาด อู้ เอาไปเก็บ
โอ้ย ทันทีว่าสิมาน้ำมูอุตส่าห์เห็นมาหายไป
เอาคือเด็กม่วงสั้น มานี่มึงอยู่น้ำแม่มาหลายปีแล้วแม่ทดสอบเขาสามารถห้ามเลยเป็นนางเอกพอเขาตั้งวงใหม่
อ๋อค่ะทดสอบเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ร้องเพลงให้แม่ฟังดู
ลองวางจังไหนค่ะ
บอกจานตีดูเล่นเพลงอย่าง
อาจารย์ตีค่ะล้มสางเขาหลายใจ
ล้มสาจาน ไป ขึ้นไปหาพ่อมึงที
ศีลแม่คุณแม่ สายลมเดือนตุลาภาษาพัดมาถึงว่าสายสาวหน้าคนหนึ่งเป่าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสาว
เอา
สาว
ลูกเสียงมวนอยู่แต่ว่าหนังหนาลูกว่าให้
นั่น ไปให้เจ้าไหนคะคุณแม่คะ
หนังหนาลูกเฮี้ยเกินไป
นั่น
ลูกต้องเป็นแดนเซอร์ใช่แม่บ้านน่ะนะ
และใช่ทั้งไหนคะคุณแม่
อีหล่าเต้นเป็นบ่
เต้นใดค่ะหนูเป็นหางเคียงระเบียบวัฒนศิลป์มา10 กว่าปีค่ะ
แต่ก่อนอยู่ระเบียบอยู่วงไหน
เฉลิมพลมาลาคำ
เฉพาะวงเราเก่งเนาะ
<laughs> ฉันมาอยู่
เฉพาะลูกหนาขึ้นมา นี่แม่สิสอนสเต็ปท่าเต้น
ละมัง ท่าใดคะคุณแม่ค่ะ
อาจารย์คะ
ลงศูนย์ค่ะ
จะฟังลง
ตี
ถามกูสะก่อนนะอีเป็ดมึง
อ๋อหนูฟาว
แม่สิแจกสเต็ป3ท่านะคะลูกไอ้จื้อได้นะ1เจ๊ค่ะ1 2หมุน ซ้ำนี่แหละ
ซ้ำนี่ตีค่ะคุณแม่
เอาเต้นยังหลายแต่300นึงค่ะโตนั่นน่ะอาจารย์ดนตรีมาสามชามา
เอา
ไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่อย่างคุณแม่ เตะท้องตีจังหมุนน่ะ หนูขอโทษค่ะ หนูอันเป็นหลงหลงเลื่อมเลื่อม อัน ขอโทษค่ะไม่คุณแม่หนูเหมิดค่ะ เลือดคุณแม่เสมอน้ำไม่หนูยังจังไหน อ๋อ
เอาไหม
จังไหนคะคุณแม่
เตะสะกอนเตะขวาสะกอนเตะขวาไปทางซ้ายน่ะนะบ้านพ่อมึงเตะซ้ายไปทางขวาสันบอก
ขวามาทาง
เตะขวาไปทางซ้ายหนึ่ง
เตะขวามาทางซ้าย
หนึ่ง แล้วก็เตะซ้ายมาทางขวา
เตะซ้ายมาทางขวา
แล้วก็หมุน
หมุน
อาจารย์เบิ่งไม้ดู1 2 3แม่เบิ้งคักแล้ว อีหล่าเฮ็ดลำโพงสิคือกว่าหมู
นั่น ไปยศเฉลิมพลแล้วก็ว่าสิล่ะพระยศเฉลิมพลน่ะนะ ศูนย์
เบิ้งแม่สิเต้นให้เมืองบ่
คุณแม่คะเต้นให้หนูบ้างไหมคะ
แม่ว่าพ่อเสนอแม่เศร้าแล้ว
เศร้ายัง
เอาเศร้าตัวการเป็นศิลปินวงใหม่นี่ต้องตั้งยืนดีๆยืนดีๆหัวหาพองบ่
จะให้เจนเลนมันบ่
ใจเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเฮาตั้งวงใหม่นี่เดี๋ยวผัวแม่จะด่า พี่แม่นให้เป็นคนพูดบ่พูดแต่ว่าใช้สายตาด่า เข้าใจไหม
ใจเขาค่ะคุณแม่
เออเฮ็ดดีๆเฮ็ดงามๆอุ้ยแต่ว่าลูกก็เฮ็ดเป็นแม่ครัวนี่ แม่ย่านหมูเขียวข้าตู้อยู่
นาหนูคือไหวคุณแม่
เฮ้
นาหนูคือไป
ไอ้กลัวว่าคักวะ
บ้า
หนามันมาคือมันเยทุ่ม
คุณแม่สอนค่ะ
สอนนะลูกนะแม่สิเต้น อีอย่างยืนดีๆดู
เอาก็ยืนดีๆดัดลิ้นแม่
ย่าดาติด เออ
แม่ว่าให้ดัดลิ้นไก่ดัดผู้ชายแม่
ส่วนสูงมันคือภาพได้คือดีแท้
บ่หัวคอยเจ็บใดของผู้ใดเขาก็มาใส่แม่หล่นล่ะ
มึงล้ำเป็นบ่
ล้ำเป็นค่ะ
ล้ำให้แม่ฟังกันน่ะ
เคน
ปาดน้ำเสียงแม่ เก็บทองตีลูก
หนูล่างค่ะคุณแม่
โอ้
โอ้ย
ไปโรงพยาบาลศูนย์บ่ล่ะ
แม่จะพาหนูไปตรวจโควิดตี
สูงกว่านี้ สูงกว่านี้
แน่นอน
เอาละเอาละเอาละ
อันแม่
มีมาขอแหงมาสมัครอยู่
ใครล่ะ
โอ้นครเป็นนางเอกไหมพระเอกส่งมาใส่บัว
มากัดซี่กูประเด็นนะคะผู้ใดล่ะค่ะคุณแม่เอิญขามา
เบาแบบบ่อำน้องขอจกหำของอายมาเล่น น้องเสียง บ่ให้เห็น น้องอยากเล่นพอมีแห่งใจถึงหำสิน้อยน้องขอบายหน่อยคงบ่เสียหายบายเล่นพอมีแห้งใจ ขอจับหำอายแน่ได้บ่
เจ็บปากสะบอ อายบ่มีหำเมแต่น้อยโอ้ย ก็สลงไปน้ำมันเนาะ
ยังสิมาต่ออีกอยู่
แม่นไผ่มาจากไสผู้ใดมาจากไสบุรุษผู้ใดมาจากไสบ้านใดลุยล่ะ
โอ้ยเขามาได้ชัยภูมิ
มาจากชัยภูมิ
ไปสมัครหมอลำวงไหนเขาก็บ่เอาเพราะว่ามันโควิด
มึงเรียนไกลมึงอย่างมึงก็อยู่หนึ่งเพชรเมืองชัยน่ะนะ
แม่ว่าแม่นอีแมงนาละนินเตีย
บ่แม่นแม็ก
ข่อยบ่ได้อยู่ฟังทางพูนข่อยอยู่ทางเกษตรสมบูรณ์ชุมแพพี่แม่
ชุมแพ อุ้ยหนึ่งในสยามกับมีก็บ่อยู่
บ่ อันลุงข่อยไปอยู่แล้ว
ชุมแพคอมพิวเตอร์กับมีก็บ่อยู่อีแฮเมือง
ว่าจะแม่นลายให้ข่อยให้ข่อยอยาก
น้องไม้มึงชุมแพกับมีก็บ่อยู่
เพิ่นย้ายสำนักงานแล้ว
กล้องสยามกับมีก็บ่อยู่
ไม่ตำปากกูอีปอบ <laughs> คือจังสี่เอ้ย
มาอย่างละ
อันข่อยไปสมัครวงไหนเขาบ่เอาข่อยก็เลยเห็นหมอลำขวัญใจแฟนๆเพิ่นหากินช่วงโควิด
กำลังเปิดรัฐมานั่งอีก
เอาข่อยบ่นี่
เอามีความสามารถอหย่างจะสามารถอยู่
เอาข่อยฟ้อนเป็นเต้นเป็นร้องเล่นเต้นลำ
ไพ่กระเต้นเป็นตะกบกระเต้นเป็น
โอ้ย มันคนละอย่างกัน ให้ข่อยแซมเปิลบ่
เอาแอปเปิลให้แม่มึงก็ได้
แซมเปิลแซมเปิล
แม่เปิ้ล
เอาขี้จีขี้จี
พอท่านได้ลอกยี่พาดกันเลย
หนูหลง
ว่านผีฟาด
เปิดผนึกบันทึกไว้สีเลี้ยงไล่แต่ยังเด็กลาวดีแต่ยังเล็กพ่อแม่มีตระกูลกวาง
แม่ผู้ใดแม่
แม่ป้ามันจะใส่แม่ป้า
เอาคือว่านัดมาออดิชั่นนางเอกสนะ
เอา คือนัดอีเดียวผู้ได้รับ
เอาพระเอกแม่นได้โทรหา
กูเป็นนางเอกอีปอบ
เอาอีนี่มันหนาส่งคุณแท้
เอาอีห่าเนี่ยก็ยัดผมทรงคือกูแท้
ปาดเบิ่งไปเบิ่งมาคุณอีหลี
เอาอีการ์ตูนต้นนี่แม่
ปาดอีพิมพ์ลีพาย
เอา หัวหนวด แม่มึงไอ้หัวกูหลุด
ใช้หัวอีผีกระสือ
เอาแท็กซี่สักค่ะ
เขาจะได้เอา
แข่งกันซากันผู้ใดจะได้เป็นนางเอกเอาความสามารถวัดกันไปเลยซุ้มใดบ่ผ่านขัดกลับบ้าน
แม่ให้หนูน้ำเนีย
คุณแม่ ที่เปิดบ้องบาลามือที่ตั้งค่ายมวยอีน่ะมาสันไงแท้
เห็นบ่แม่บอกว่าใส่เสียปีไรคือแม่
โอ้ย
ได้มาแต่ใสเนี่ย
ใส่
เนี่ยเสียตัวนี้
โอ้ยเขาแก่บนยุคกไหม มีความสามารถยังหรือเปล่า
โอ้ยเห็ดได้สูแนวค่ะ
ที่
กินก๋วยจั๊บเผ็ดๆก็ได้ค่ะ
อุ้ย
โอ้ย เก่งแท้บ่ได้เกี่ยวกับหมอลำเลย
ตี
เขาให้แข่งหมอลำ
ร้องเพลงก็ได้ค่ะล่ำกับเป็นค่ะ
ที่
ให้ผู้ข่อยลำแข่งกันซะ
จ้า
เอาล่ำแข่งกันเอา
แม่ เอาขี้กีมาดู
ฟื้นขอนแก่นมา โชคชะตาเปิดสวย
เฮ้ย ที่ออดิชั่นผู้ใดแล้วนี่
โอ้ยแม่หลงขอโทษ
ลา ลา วดีนางแสนปลื้ม น้ำตาซึม ก้มเข้าเสย
อาตมานี่ตัดจากโลกภายนอกแล้วโยมเอ้ย
เลวัดเอ้ย
อย่ามาจับถึงตัวตัวอาตมามันจะเป็นอาบัติ
ว่าแม่นตายแล้วเกิดใหม่ ภายในใจ มีแต่เจ้าบ่หมายเอาผู้อื่นเทน
โอ้ยเศร้าแน่เศร้าแน่
หยุดเข้ามา เอา
ไม่หยังอีก
ไม่ยังอีกบัดดิ
สิมาภาษาลาวดีหยัง
เอากูล่ำได้กูก็พี่เส้นเจ้าของตัวอีนี่
ภาษาลาวดีกูได้โฮเลวาตาปุ่น
เอา ปาดมึงได้ฮอนเรียกว่าตาพุ่นตี
คมมาพี่
เอาล่ะให้กูดูขี้เอดู
อหย่างคม คมอหย่าง
ฮะ
คมอหย่าง
คมฟืม
ที่ประมาณคม
มาที่สู่ข่อยได้บ่เมีย
เหลววัดปะโอ้ย
มึงอย่าไปโทษเขาโทษมึงนั่นอีคุ้ย
เอาตี เอาขี้ไหมนะพี่โอ้เหรียญให้มันเข้ากันเลยนะ
เอาขี้ซ้ำขวางจากขวางนั่นน่ะ
ขี้หยัง
ขี้หัน
ใส่เลวตาใสใสใส
เร็ว เอาจังสี่ซะ
เอาจากไหน
ให้มันเป็นซะกูเป็นแม่ครัวก็ได้ดอก